เราไปกันที่ข่าวต่างประเทศกันบ้างนะคะ ตอนนี้อย่างที่ทราบกันเมื่อวันที่ 8 ที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหที่กรุงโซลเกาหลีใต้เกิดเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่มากซึ่งดูภาพแล้วน่ากลัวมากๆเลยแล้วก็ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ
ครับ
ก็เลยทำให้ตอนนี้ค่ะ กรุงโซลนี่นะคะก็จ่อที่จะแบนบ้านที่เป็นลักษณะ Parasite ที่เป็นอยู่ใต้ดินนะคะ เพราะว่ามีผู้เสียชีวิตจากที่บ้านนั้นหลายคนค่ะ ถัดจากเหตุโศกนาฏกรรมช่วงน้ำท่วมใหญ่ในกรุงโซลเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาค่ะ ส่งผลให้ครอบครัว 3 หญิงสาวต่างวัยเสียชีวิตยกบ้านเลยค่ะ เนื่องจากหนีน้ำท่วมออกมาไม่ได้ เพราะว่าพักอยู่ในบ้านกึ่งใต้ดิน ที่แรงดันน้ำจากที่สูงเนี่ยเข้าไปดันประตูจนเปิดไม่ออก ขณะที่หน้าต่างก็ติดลูกกรงนะคะ กว่าเจ้าหน้าที่จะตัดเหล็กลูกกรงออกได้ก็สายเกินไป ทั้ง 3 ชีวิตเสียชีวิตจากการจมน้ำอยู่ภายในบ้านของตัวเองค่ะ ประเด็นนี้นะคะก็ได้รับความสนใจจากสื่อโลกมากมายค่ะ จนในเวลาต่อมาก็มีรายงานอย่างครึกโครมตามมานะคะว่าถัดจากโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นทำให้ทางกรุงโซลจ่อแบนนะคะ เตรียมยกเลิกที่พักอาศัยแบบบ้านกึ่งใต้ดิน หรือในภาษาเกาหลีที่เรียกว่าบันจีฮาขณะที่สื่อต่างแดนเนี่ยเรียกกันว่าบ้านสไตล์ Parasite เพราะว่าคุ้นตานะคะกันจากบ้านของครอบครัวตัวเอกที่ยากจนในผลงาน 4 รางวัล Oscar เรื่องนี้ค่ะ โดยขั้นตอนการแบนบ้านกึ่งใต้ดินที่ว่านี้นะคะ ตามข่าวก็บอกว่าจะไม่อนุญาตให้สร้างเพิ่มขึ้นมาอีก ส่วนที่สร้างไว้แล้วนะคะ ก็มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบให้มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ทั้งนี้ค่ะเหตุน้ำท่วมเฉียบพลันนะคะ ในกรุงโซลเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นผลสืบเนื่องมาจากฝนที่ตกหนักที่สุดในรอบ 80 ปีในกรุงโซลค่ะ ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตเกือบ 10 ราย บาดเจ็บและสูญหายอีกหลายรายด้วยค่ะ ค่ะก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ เพราะเห็นจากภาพข่าวน่ากลัวมากเลย
อืม
รถนี่คือมิดถึงหลังคาแล้วผู้หญิงที่แบบต่างๆที่เขาลงกันไปจากรถเมล์อะ
ครับ อืม
ลงปุ้มลงไปจากรถเมล์นี่สูงประมาณเท่านี้เลยอะ
ก็ตกหนักสุดในรอบ 80 ปีของกรุงโซลเลยนะครับ
ค่ะ